ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงงานเหล็ก หรือว่าบริษัทที่มีการจัดจำหน่ายเหล็กนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่นำแรงงานไม่ว่าจะเป็นแรงงานไทยหรือแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในสังกัดเข้ารับการฉีดวัคซีน ซึ่งถือเป็นหน่วยโรงงานหรือบริษัทแรก ๆ หรือองค์กรแรก ๆ ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้คนงานในสังกัดได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศส่วนต่างๆ ของการทำงานของที่โรงงานแห่งนี้กันค่ะ ค่ะในส่วนของเราเป็นหนึ่งในลูกจ้างที่ทางบริษัทให้การดูแลพาเราไปฉีดวัคซีนเนี่ยเรามีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ครับมีความรู้สึกยินดีกับทางบริษัทและก็เจ้าของบริษัท ได้ให้ความสนใจ ได้ให้ความดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัย เกี่ยวกับการได้ลูกน้องได้รับวัคซีน ป้องกันโควิด รู้สึกดีใจมากและรู้สึกมีความรู้สึกปลอดภัยต่อในที่ทำงานและ ที่บ้านกับครอบครัวด้วยครับ อยากให้ผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจต่างๆนะครับ ให้ความสำคัญกับลูกน้อง ทางร้านแล้วก็ทางลูกค้า ให้เป็นอย่างดีครับ
ผมนายจอรู้สึกดีใจ ที่นายจ้างให้ความสนใจ ดูแลดี พาไปฉีดวัคซีน ฉีดแล้วปลอดภัย ขอบคุณครับ
กับสถานการณ์โควิดณปัจจุบัน เราก็ได้ มีมาตรการในการดูแลทั้งลูกค้าและพนักงานของบริษัท นะครับเบื้องต้นก็มีการทำ ในลักษณะของ Social Distancing ให้กับลูกค้า ส่วนของพนักงานเราก็ได้เข้าโครงการร่วมฉีดวัคซีน กับทางภาครัฐ เบื้องต้นที่เราได้เริ่ม ริเริ่ม ก็มองเห็นถึงความเดือดร้อนถ้าพนักงาน ของบริษัท ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มันก็จะแพร่ระบาดไปสู่ครอบครัวและตัวของพนักงานเองทั้งบริษัท บริษัทก็เลยได้ติดต่อให้ลงทะเบียนภูเก็ตต้องชนะ แล้วก็นำพนักงานทั้งหมด เข้าสู่รับการฉีดวัคซีน ซึ่งปัจจุบัน บริษัทดีเดย์กรุ๊ปได้นำพนักงานฉีดวัคซีนครบทุกท่านทุกคนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับพนักงานและคนในครอบครัว ว่าวันนี้เราจะปลอดภัยไปด้วยกัน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่มีมาตรการสามสามมาให้ กับประชาชน ในจังหวัดภูเก็ตเป็นนำร่องนะครับ ก็สุดท้ายนี้ ก็ขอให้ทุกคนสู้กันต่อไปในยามภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ ขอให้ทุกคนปลอดภัยแข็งแรงขอบคุณครับ
บริษัทดีเดย์กรุ๊ปถือเป็นหนึ่งบริษัทในจังหวัดภูเก็ตที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม มีความห่วงใยใส่ใจความปลอดภัยของลูกจ้างและลูกค้า ด้วยการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งการปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT และการร่วมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับบริษัท จังหวัดและประเทศ เพื่อร่วมข้ามวิกฤตโควิด สิบเก้า และพร้อมจะขับเคลื่อนฟื้นฟูเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตกลับคืนมาโดยเร็วทีมข่าว สวทภูเก็ต รายงาน